มาดูทรง สามจุดสอง Everest ขับเคลื่อน สี่ ล้อ คันนี้นะบอกก่อนเลยเป็น สามจุดสอง ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ยัดล้อใหม่เข้าไป เป็นไงดูก้านวายนะ ล้อเบาก้านวายนะ ดูแบบสวยๆนะ ยางโตโย่ญี่ปุ่นนะครับ ล้อก้านวายยางโตโย่บอกได้เลยออฟกำลังสวยเห็นไหม ล้นนิดๆบอกเลยอิ่มๆรอๆแค่ใส่ล้ออย่างเดียวรอแล้ว แต่ว่าคันนี้สเต็ปตามต่อมานะ มีโป่งสั่งมาแล้ว เดี๋ยวมาถึงเดี๋ยวใส่ให้ เดี๋ยวรีวิวให้ดู ใครหา Everest ที่เป็น สามจุดสอง ดีเซล มาดูลำนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนดูทรงรวมๆ เป็นไง ดูข้างหลัง โอ้โห ต้องบอกว่าอิ่มๆเลย แล้วมาดูภายในกันบอกเลยรถสดมากสวยมากนะครับคันนี้ใครหานะหกบาทออกรถได้เลย หก บาทเท่านั้นออกรถเลยผ่อน หมื่นสี่นะครับ ประมาณ หมื่นสี่พัน นะผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน ลูกค้าผู้หวัดดีออกรถ หก บาท ผ่อนประมาณ หมื่นสี่พัน Everest สามพันสองร้อย ตัวนี้ไทเทเนียมนะ ไทเทเนียม มีหลังคาสลูปให้ด้วยนะ มีหลังคาสลูปให้ด้วย คันนี้ขับสี่นะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ ใครหามาเลยรีบเลยที่ Ae Autocar มีลำเดียวที่เป็น สามพันสองร้อย สวยครบจบที่นี่ สวัสดีครับ